สวัสดีครับพี่น้อง พามาหาอยู่หากินครับผม ดักแย้ครับ หากินแบบอีสานบ้านเฮา มี 10 กว่าหลังพี่น้อง หาไปก้อยเที่ยง พอได้อยู่ได้กินครับ หาพอไปก้อยเที่ยงพี่น้อง บ่ได้หาหลาย มาพ้อฮูแล้วฮูหนึ่ง ดักมาแล้วอันหนึ่งนะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันเห็นมันแล่นเข้า ก็เลยมาลองเบิ่งอันฮูนี่ครับผม ฮูมันสิเป็นแย้ผูแล้วครับ ลอยฮูหนึ่งครับ หาดักไปนำสายห้วยพี่น้อง อู้ ยาวไปพุ้นครับ ทางพุ้นก็ดักมาแล้วสองหลัง แต่ว่าบ่ทันเห็นแล่นเข้าดอก เห็นฮูมัน มันแต่เช้าอยู่ ดักไปก่อนครับ นำสายห้วย ห้วยก็แห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินหน้าแล้งครับ หาแนวไปก้อยพี่น้อง หาดักนำฮูมันนี่ครับ นำห้วย ฟังข้างห้วยไปนี่ครับ อันนี้แย้ผูแล้วพี่น้อง ใส่นาย เล่นน้ำบ่ ง่ายๆ ครับ เรียบร้อยพี่น้อง แต่น้ำกระแทกพี่น้อง สี่หลังอันนี้ หนึ่ง สอง สาม อันนี้แง่ผู้ใหญ่พี่น้อง ฮูใหญ่นี่ เรียบร้อยพี่น้อง ดักง่ายๆ ก็มีตัวนี่เรียบร้อย บ่เหลือจักงัด บ่เหลือ แล้วคนมีตัว แต่มีตัวนี่บ่เหลือเลยพี่น้องเด้อนี่ บ่ทันได้เห็นแล่นเข้าจักฮู เห็นแต่ฮูซื่อ ร้อยครับ สุดยอด ยังมาอีก นี่แง่แม่พี่น้อง ตัวแม่เด้อตัวนี้ ร้อยครับ น้ำสายห้วยนี่ พอมีตัวอยู่พี่น้อง เห็นหูหลายหูอยู่แต่บ่ทันเห็นแล่นเขาจักหูอยู่ ดักติดไปก่อนแล้วค่อยมาไล่ไหมพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวใส่ก่อน เอาไว้พี่น้องเบิ่งค่อยมาเบิ่งชมผลงานกันเด้อครับผม เรียบร้อยพี่น้องดักน้ำสายห้วย เรียบร้อยหนึ่งตัวพี่น้องเอ้ย หนึ่งช็อตหนึ่งช็อต ถือง่ายๆเลยพี่น้อง เอ้ยเนี่ยบักนี่พี่น้องก็มันสิออก นี่ผู้นี้ แจ๋วเลยพี่น้อง มัน พอ10 นาทีพี่น้องกันมีตัวนั่นเรียบร้อยเลย เก็บเรียบร้อยพี่น้องแต้มหนึ่ง มันแล้วพี่น้องมันแล้ว อีกตัวหนึ่งกำลังดิ้นแนวแนวแนวอยู่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ว่าจะมีตัวนี่ บ่พลาดพี่น้องเอ้ยอันแนวนี่ ไปกิน กินรถ เรียบร้อยครับผม มัน สองแต้ม ก็ได้ไปก้อยใส่บักม่วงพี่น้องเอ้ยยามเย็น แดดกำลังออกกำลังสิออกพี่น้อง เรียบร้อย สองแต้ม สองแต้มพี่น้องสองแต้ม นี่ก็ท่านออก หลังนั้นสีเอียงๆพี่น้องแต่ว่าถือว่าอุ้ย อุ้ยมันหัวตะสิออกจากหู นี่พี่น้อง มันบ่ทันได้เข้าหูมันอยู่ เอ้ย มัน ออกมันหัวสิเลียนมาหาหูมัน เฮ้ย อันนี้เรียนบ่ทันได้เข้าหูพี่น้อง แต่ว่าหลังนั้นก็เอียงอยู่ต่ำอยู่แต่ว่าบ่นั่น ยี่มันแกนมันสักบ่ <laughs> สักบ่อยู่ เฮ้ย ได้บ่ได้บ่ได้พี่น้องมันสักบ่อยู่ดินแก่น ต่ำแล้วมันดาวออกแล้วมันเอียงเลยนะพี่น้อง ทางนี้ก็บ่ต่ำ เรียบร้อยแล้วพี่น้องพุ่น ดินนาวๆๆๆอยู่พุ่น ใหญ่เลยพุ่น ตัวนี้ชั่วเลยตัวนี้เลี้ยนเขา คันเลี้ยนเขานี่บ่พอ10 นาทีพี่น้อง นี่คือพุ่น ลายแดงจึงคือ ครับผม สวยงามพี่น้อง เนี่ยข้างห้วยนี่มีแต่งามๆพี่น้อง บ่ได้หากินไกลดอก ข้างบ้านเฮานี่ก็พอได้อยู่ได้กินครับ อันนี้แง่ผูเด้อพี่น้องเบิ่งลายมัน ลายมันสิลายสีแดง แถบดำส้ม ลายกระเจ้านี่สิงาม เฮาก็บ่ได้หาไปกินหลายพี่น้อง บ่ได้ว่าสิเอาแบบจนสูญพันธุ์หรอกเอาพอได้อยู่ได้กินนะเพราะว่าเขตนี้มันหลาย บ่มีผู้ใดหากินพี่น้อง เฮาก็เอาไปพอได้อยู่ได้กินครับจัก9 โต10 โตพอได้ ควายเสื้อม่วงยามเที่ยงนี่พี่น้อง มันๆครับ มันๆมันๆพี่น้อง เอ้ยนี่ตัวนี้ตัวผู้เด้อพี่น้อง แดงอะไร แดงดีแดงอะไรไหมตัวนี้ มาเลี้ยงงัวนำพี่น้อง มื้อนี้ห่อเขามานำมาเลี้ยงงัว ครับแนวปิ้งกินอยู่ตรงไว้เฮานี่ สี่จอง สี่จองแล้วพี่น้อง ปล่อยปล่อย กัด ตัวผู้พี่น้องมีแต่บอก ผู้สามเมียหนึ่ง กันได้ผู้หลายก็สิปล่อยตัวเมียพี่น้อง แต่มันเฮ็ดพันธุ์กันได้แต่ผู้ตัวใหญ่ ได้ตัวเมียมาตัวหนึ่งกันได้ตัวผู้จัก7-8 ตัวก็สิปล่อยตัวเมียพี่น้อง พอได้ก้อย จัก5-6 ตัวก็ได้ก้อยแล้วครับ ล้มหลังหนึ่งแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ถืก ดินมันแก่นมันส้นออกซื่อๆ ลั่นอยู่แต่ว่าบ่ถืกพี่น้อง ฮอยหางแล่นบาน อันนี้ก็ฮอยตั้มออกอยู่แต่ว่าบ่ถืก ดินมันแก่น หลังนี้ลั่นอยู่แต่ว่าสิอยู่บ่ บ่อยู่ว่ะพี่น้อง มันดินแก่นแต่ว่า มันดินแก่น มันเสียบบ่อยู่ มันบ่แน่น พอมันดาปั๊บ ไอ้กับดักเฮามันก็เหยื่อออกมานำ แต่ว่าตัวนี้มันแล่นเข้าฮูพี่น้อง เห็นตัวนี้มันแล่นเข้าฮู มันฮูนี่เอา เออ นี่ฮูนี่คืออยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิดัก มันแล่นเข้า บ่เคยพลาดหรอกพี่น้อง ดินแนวๆ เลยพี่น้อง เรียบร้อย โอ้ยพี่น้อง เออ ตายแล้วตัวนี้ ถืกแต่โดนแล้วพี่น้อง ตายแล้วตัวนี้ แข็งแกเดีย เบียร์มันฮ้อน ถืกแป๊บเดียวมันก็ตาย แล้วท่านตายแล้ว แข็งอยู่